กรองเปียกรถไถดีกว่าจริงไหม หรือว่ามีแค่กรองแห้งก็พอแล้ว สวัสดีครับ ฝุ่นที่ใครๆก็รู้จักนะครับ ก็เป็นหนึ่งปัจจัยหลักนะที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อเครื่องยนต์นะครับ รวมถึงการสึกหรอต่อรถไถหรือรถแทรกเตอร์ของเรานั่นเองนะครับ วันนี้นะครับช่อง อิเซกิ แมสซี่ JPT Tractor นะครับก็จะมาไขข้อข้องใจนะครับว่ากรองเปียกหรือกรองแห้งนะครับ แตกต่างกันยังไงนะครับทำหน้าที่อะไรบ้าง รวมถึงใส่อันไหนดีกว่ากันนะครับ ใส่อะไรก็พอนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ เพราะช่องเราไม่ได้มีแต่เรื่องรถไถนะครับไปกันเลย วันนี้ก็เราก็จะมีกิจกรรมสนุกๆนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ร่วมสนุกกันนะ ก็คือแจกเสื้อ 10 ตัว โดยคำถามจะมีอยู่ว่า กองเปียกหรือกองแห้งอันไหนเกิดก่อนกันนะครับ มีมาก่อนกันนะ ซึ่งเราจะมีคำตอบอยู่ท้ายคลิปนะครับ ถ้าใครอยากจะร่วมสนุกอยากได้เสื้อแบบนี้นะครับ ที่เราผมขึ้นรูปให้ดูเนี่ย ก็สามารถตอบไว้ในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ เรามาว่ากันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนนะว่า กรองอากาศเนี่ยครับทำหน้าที่อะไร โดยปกติแล้วนะครับ กรองอากาศนะครับจะทำหน้าที่กรองอากาศที่เข้ามา โดยที่จะกรองพวกประเภทฝุ่น เศษโลหะ รวมถึงละอองน้ำนะครับ ก่อนที่จะเข้าเครื่องยนต์นะครับ แต่ถ้าเจ้าเศษพวกฝุ่นหรือเศษโลหะนะครับ หรือตัวละอองน้ำก็ดีเนี่ย ถ้าสามารถเข้าเครื่องยนต์ไปได้นะครับ ก็จะทำให้เกิดความเสียหายต่อเครื่องยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟิตเครื่องใหม่ รวมถึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เครื่องยนต์หลวมได้นะครับ และยังทำให้ผลิตกำลังของเครื่องยนต์ไม่ได้เต็มที่นะครับ เนื่องจากเครื่องมันหลวมนะครับ แล้วก็ยังแถมกินน้ำมันอีกต่างหาก เราก็พอจะทราบกันคร่าวๆแล้วนะครับ ว่าเจ้าตัวกรองอากาศเนี่ยทำหน้าที่อะไรกันบ้างอะเนาะ กรองอากาศมีกี่ประเภท กรองอากาศรถไถนะครับ ก็มีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือ 1 กรองอากาศแบบแห้งนะครับ 2 กรองอากาศแบบเปียกนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอย้อนเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องลักษณะงานของรถไถในบ้านเรากันก่อนแล้วนะครับ นอกจาก งานไถของเราแล้วนะครับ ที่เราไถใช้ผานไถหรือพรวนหรือตีดินแล้วนะครับ เรารถไถของเราเนี่ยครับยังใช้ใบดันดินหน้าในการดันดินหรือปรับที่ดินอีกต่างหากนะครับทำให้ฝุ่นเนี่ยครับมันคลุ้งลอยขึ้นมานะ สามารถเข้ามาในตัวรถไถได้นะครับผมขออนุญาตเล่าเกร็ดความรู้ให้ฟังนะครับ โดยปกติแล้วนะครับรถไถในโลกใบนี้ครับไม่มีใบดันดินนะครับ ใบดันดินนะครับเกิดขึ้นที่เมืองไทยโดยที่คนไทยนะครับดัดแปลง การใช้รถไถติดใบดันดินนะครับ ซึ่งถ้าอยากรู้เรื่องนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตทำคลิปแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งไปเลยนะ ถ้าอยากให้ผมทำนะครับผมก็ขออนุญาตขอไลค์ในคลิปนี้ 30 ไลค์นะครับ เพื่อจะทำคอนเทนต์นี้ต่อไปนะครับ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปเรื่องใบดันดินก็อย่าลืมไลค์กันนะครับ นอกเรื่องไปนิดนึงนะครับเราก็ขอย้อนกลับมากันดีกว่านะครับเรื่องเจ้ากรองอากาศเนี่ยโดยเจ้ากรองอากาศที่ตัวแรกที่เราจะพูดถึงก็คือกรองอากาศแบบแห้งนะครับโดยเจ้ากรองอากาศแบบแห้งนะครับมีอยู่2ลักษณะนะครับก็คือแบบชั้นเดียวและแบบ2ชั้น ลักษณะของการกรองของกรองอากาศแบบแห้งก็คือ อากาศนะครับที่มีฝุ่นอยู่เต็มไปหมดเนี่ยครับเป็นอากาศทั่วไปนะได้เข้ามาแล้วก็ผ่านกรองแห้งนะครับ ไม่ว่าจะชั้นเดียวหรือ2ชั้นเนาะแล้วก็เข้าหาตัวเครื่องยนต์นะครับโดยลักษณะดังกล่าวเราต้องมั่นใจให้ได้เลยนะครับว่ากรองต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับเพื่อไม่ให้ฝุ่นเนี่ยครับเข้าเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นชั้นเดียวหรือ2ชั้นนะครับโดยข้อดีของเจ้ากรองแบบแห้งนะครับก็คือ 1. เปลี่ยนง่ายครับไม่ซับซ้อนอะไร วิธีการเปลี่ยนก็ถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับก็ซื้ออะไรมาเปลี่ยนได้เลย 2. ราคาไม่แพงนะครับราคาตัวหลักร้อยบาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นชั้นเดียวอาจจะแพงหน่อยอาจจะเป็นพันกว่าบาท แต่ก็ไม่เกินหลักแบบหลายๆพันนะครับราคาก็ค่อนข้างย่อมเยา 3. ดูแลง่ายนะครับ ดูแลรักษาค่อนข้างง่ายนะครับก็แค่เอามาเป่าเป็นประจำอย่างถูกวิธีนะ ไม่ว่าคุณไม่ใช่ช่างก็สามารถทำได้นะครับพอเรามาพูดถึงข้อดีกันแล้วเรามาพูดถึงข้อเสียกันต่อนะครับข้อเสียข้อแรกก็คือต้องเป่ากรองเป็นประจำครับ ก็ถือว่าเป็นข้อเสียนะเนื่องจากว่าบางทีเราหน้างานเราไม่สามารถจอดพักได้นะครับก็คือเราต้องเป่าอย่างเป็นประจำนะครับเพื่อป้องกันให้ฝุ่นเข้ามาในเครื่องเราด้วยนะถูกไหมแต่ว่าก็มีเกษตรกรบางคนนะครับหรือลูกค้าผมบางคนที่เขาซื้อกรองไป2ชุดโดยการที่เขาเอากรองที่มันเป่าไปแล้วมาสวมแล้วก็ถอดอีกชุดหนึ่งมาเป่าแทนนะครับสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้นะก็ช่วยแก้ปัญหาได้อีกทีนึงแต่ก็เปลืองค่าใช้จ่ายมากขึ้นอีกนิดนึงนะครับข้อเสียข้อ2นะครับก็คือด้วยความที่เราเป่าบ่อยหรือเคาะบ่อยนะครับถ้ามันเกิดเสื่อมสภาพขึ้นมาเนี่ยแล้วคนที่ใช้รถเนี่ยครับอาจจะดูไม่เรียบร้อยหรือว่าไม่มีความรู้ที่มากพอเนี่ยครับทำให้กรองเนี่ยมันอยู่ในสภาพไม่สมบูรณ์ทำให้เครื่องยนต์นะครับมันเกิดการสึกหรอได้นะอาจจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยเป็นรอยเราต้องตีปอกใหม่เปลี่ยนแหวนใหม่อะไรประมาณนี้นะครับพอเราพูดถึงกรองแบบแห้งมาแล้วนะ แบบที่2ก็คือ กรองอากาศแบบเปียกนะครับ โดยเจ้ากรองอากาศแบบเปียกนะครับมีโครงสร้างนะครับคือ 1. มีกรองแก้วดักฝุ่นขนาดใหญ่นะครับซึ่งทำหน้าที่ดักฝุ่นขนาดใหญ่ประมาณ 1-2% นะครับของฝุ่นทั้งหมด 2. กรองเปียกหรืออ่างน้ำมันเครื่องยนต์นะครับ โดยเจ้าโครงสร้างของมันเนี่ยก็คืออากาศนะครับได้ผ่านกรองแก้วขึ้นมาแล้วแล้วก็ปล่อยลงมานะครับถึงด้านล่างก็คือไปเจออ่างน้ำมันเครื่องนะครับทำให้ตัวอ่างน้ำมันเครื่องนะครับดักฝุ่นที่เหลือทั้งหมดนะแล้วค่อยเข้าเครื่องยนต์ไปนั่นเองนะครับแต่ว่าในปัจจุบันนะครับไม่มีรถคันไหนที่ติดเฉพาะกรองเปียกอยู่แล้วนะครับโดยปกติแล้วจะติดคู่กันนะครับโดยลักษณะการทำงานควบคู่กันระหว่างกรองเปียกกรองแห้งก็คืออากาศนะครับเข้ามาที่กรองแก้วนะครับเพื่อดักฝุ่นขนาดใหญ่ 1.1 ถึง 2% นะครับ แล้วก็ผ่านมาที่กรองเปียกนะครับ ลงมาที่อ่างน้ำมันเครื่องนะอ่างน้ำมันเครื่องนะครับก็จะทำหน้าที่ดักฝุ่นขนาดกลางนะครับ 95-97% แล้วก็ไปที่กรองแห้งต่อนะครับ โดยที่กรองแห้งนะครับจะดักฝุ่นขนาดเล็กนะครับ ประมาณ 2-3% นะครับของฝุ่นทั้งหมดหลังจากที่ผมพูดถึงระบบการทำงานของกรองเปียกและกรองแห้งไปแล้วนะครับ เรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียกันดีกว่านะครับ ถ้าติดกรองเปียกแล้วเป็นยังไงนะ ข้อดีก็คือ1ดักฝุ่นได้ดีมากๆนะครับ โดยแน่นอนครับด้วยเจ้าตัวกรองเปียกเนี่ยกรองเปียกได้ดักจากกรองแก้วเป็นฝุ่นขนาดใหญ่ไปแล้วแล้วเรายังได้ดักฝุ่นขนาดกลางโดยที่เป็นส่วนใหญ่ไปอีกนะครับ แล้วเราค่อยถอยเข้าไปที่กรองแห้งนะครับ เพื่อดักฝุ่นขนาดเล็กอีกจำนวนนิดหน่อยนะครับ แน่นอนว่าโอกาสที่ฝุ่นหรือเศษโลหะที่จะเข้ามาในเครื่องอ่ะก็ถือว่าต่ำมากๆแล้วนะครับ แล้วก็ข้อดีข้อต่อมานะครับ ก็คือข้อ 2 ประหยัดมากขึ้นนะครับ วงเล็บเนื่องจากเราใช้กรองเปียกนะครับ เป็นตัวดักฝุ่นไปแล้วนะครับ ประมาณ 98% นั่นเอง ก็จากเหตุผลที่กล่าวมานะครับ ว่ากรองเปียกเนี่ยกรองมาให้แล้วเนี่ยประมาณ 98% ทั้งหมดนะครับ ที่กรองจากฝุ่นมาเนี่ยทำให้เราอัตราการเปลี่ยนตัวเจ้ากรองแห้งเนี่ยครับยืดระยะเวลาได้มากกว่าเดิม โดยทำให้ไม่ต้องเปลี่ยนกรองแห้งบ่อยๆนะครับ รวมถึงเจ้าตัวอ่างน้ำมันเครื่องเนี่ยครับเราก็ไม่ได้ใช้น้ำมันเครื่องตัวใหม่นะครับ เราใช้น้ำมันเครื่องที่ใช้แล้วแต่ไม่ข้นจนเกินไปหรือไม่เหนียวจนเกินไปก็พอนะครับ ในการตัวดักทำให้มันประหยัดมากขึ้นนะครับ ในการถ่ายน้ำมันเครื่องตามรอบของเราอยู่แล้วในรถไถเนี่ยเราสามารถเอาน้ำมันเครื่องอันนั้นนะครับ มาใส่ในอ่างของตัวกรองเปียกได้เลยนะครับถ้ามันยิ่งประหยัดขึ้นไปอีกนะพอเราพูดถึงข้อดีของเจ้าตัวกรองเปียกไปแล้วใช่ไหมครับเราพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะ ข้อแรกเจ้าตัวกรองเปียกเนี่ยครับราคามันสูง โดยปกติแล้วครับ ราคากรองเปียกนะ ถ้าเป็นตัวไซส์ขนาดกลางอย่างเช่น NT554 ที่ขายอยู่ในปัจจุบันเนี่ยราคาหลักหลายพันบาทนะครับ ประมาณอย่างน้อยเนี่ย6 ถึง 7,000 บาทแน่นอนครับ ถ้าไซส์ประมาณ 50 แรงม้านะครับ รวมถึงถ้าใหญ่ขึ้นไปกว่านั้นนะราคาสามารถไปถึงหลักหมื่นได้เลยนะครับ เฉพาะราคาสินค้านะ ไม่รวมค่าแรงในการติดตั้งนะครับ ก็เป็นข้อเสียข้อแรกนะครับ ก็คือราคามันสูงมากๆนั่นเองนะครับ ข้อ2นะครับท่อลำเลียงต้องมีขนาดที่เหมาะสมนะ ผมขออธิบายอย่างนี้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยอากาศที่ผ่านกรองแก้วมาแล้วนะครับ แล้วมาผ่านกรองเปียกผ่านอ่างน้ำมันเครื่องมาแล้วนะครับ ถ้าขนาดของท่อระบายอากาศเนี่ยครับขนาดใหญ่ไม่มากพอเนี่ยครับสามารถทำให้อากาศที่เข้าไปในเครื่องยนต์เนี่ยครับมันมีปริมาณที่น้อยหรือไม่เหมาะสมเนี่ยครับก็มีโอกาสนะครับทำให้เครื่องยนต์เนี่ยครับเกิดความร้อนในห้องเครื่องยนต์ที่สูงขึ้น รวมถึงอากาศไม่พอใช่ไหมก็ทำให้สามารถเกิดกำลังตกไปได้อีกนะครับเร่งไม่ขึ้นเหยียบไม่ออก ดังนั้นข้อเสียอีกนิดนึงก็คือต้องเฝ้าระวังว่าขนาดของตัวท่อที่ต่อมาจากตัวกรองเปียกนะครับมีเหมาะสมหรือเปล่า ยิ่งถ้าเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับยิ่งต้องให้ความสำคัญของการดูดอากาศเข้าไปหนักกว่าเดิมนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากรู้เรื่องเทอร์โบนะครับว่าประหยัดจริงไหมหรือเป็นยังไงนะครับเครื่องยนต์เทอร์โบของรถไถผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับสามารถกดย้อนหลังไปดูได้เลยนะครับในมุมขวาบนนี้นะรูปตัว i นะกดได้เลยสามารถรับชมกันได้เลยนะครับไปเลยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ตอนนี้ก็ถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ ผมก็ขอมาเฉลยแล้วกันว่าเจ้ากองเปียกหรือกองแห้งอันไหนมาก่อนกันคำตอบนั่นก็คือ กองเปียกนะครับโดยปีพ.ศ.ผมก็ไม่สามารถหาข้อมูลได้อย่างชัดเจนนะโดยเกณฑ์วัดของผมเนี่ยครับเอามาจากตัวรถไถนะครับที่ผลิตมาตั้งแต่เก่าก่อนนะครับว่าก็คือเจ้าตัวกองเปียกเนี่ยครับใส่ในรถไถ รุ่นเก่ากว่ารถไถที่มีกรองแห้งติดตัวมานะผมใช้เกณฑ์นี้เป็นการวัดนะครับโดยสาเหตุหลักๆนะครับที่ผู้ผลิตรถไถต่างๆยกเลิกการใช้กรองเปียกเนี่ยนะก็มีสาเหตุมาจากเทคโนโลยีนะครับที่มันดีขึ้นในเวลานั้นนะครับรวมถึงวัสดุในการใช้งานเนี่ยครับของกรองเนี่ยเจ้าตัวกรองอากาศแบบแห้งนะครับที่มีต้นทุนต่ำกว่าและติดตั้งง่ายกว่านะครับและเหมาะสมกว่า รวมถึงนะครับในตัวต่างประเทศเองเนี่ย ก็ไม่ได้ใช้รถไถดันดินอย่างที่ผมแจ้งไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับก็เลยไม่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องใส่กรองเปียกที่มีมูลค่าสูงกว่ารวมถึงการติดตั้งที่ยากกว่าเป็นการลดต้นทุนไปในตัวนะครับ แถมเจ้าตัวลักษณะดินของต่างประเทศก็ไม่เหมือนดินบ้านเราที่มีฝุ่นคลุ้งมากกว่าด้วยนั่นเองนะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ก็ได้ความรู้และสาระกันไปบ้างหรือเปล่าครับถ้าผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าอยากให้ผมทำอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย